3 เทคนิคในการซื้อเสื้อผ้าราคาถูก แล้วก็สามารถคุ้มค่าในทางธุรกิจคือ 1. คุณต้องซื้อสินค้าแบรนด์เนมเพราะว่าสินค้าแบรนด์เนมเนี่ยมันช่วยให้คุณสามารถใช้สินค้าคุณภาพดีได้ แล้วใช้ได้นานนะครับดังนั้นเสื้อทุกยี่ห้อผมจะเป็นแบรนด์เนมทั้งหมด แต่ที่ 2สำคัญนะครับคือเราต้องซื้อเสื้อผ้าที่เราสามารถใช้ได้บ่อยๆ เสื้อผ้าทุกตัวผมจะใช้ประมาณ 6 เดือน แล้วถึงจะเปลี่ยนพอเปลี่ยนก็ไม่กลับมาใส่อีกแล้วแต่ว่าตอนใส่เนี่ยจะใส่บ่อยๆนะครับใส่เดือนนึงใส่หลายรอบนะครับเพื่อให้เสื้อผ้าเนี่ยได้รับการถูกใช้งานไม่ใช่ว่ามันเก่าไปตามเวลานะครับอันที่ 3 คือให้หาป้ายแดงๆนะครับผมมาอยู่ที่ยูนิโคที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับเราก็ดูป้ายแดงๆพวกนี้ครับแทนที่เราจะซื้อราคาเป็นพันนะช่วงนี้เสื้อยืดลดราคาเหลือแค่500 เยนตัว 500 เยนก็ตกประมาณแค่100 กว่าบาทครับดังนั้นจริงๆแล้วเสื้อผ้าเนี่ยราคาคุณภาพดีมากนะครับแล้วก็ใส่ได้เสื้อผ้านุ่มนะครับเสื้อผ้าเนี่ยใส่แล้วสบายตัวแล้วก็เย็นสบายนะครับแถมราคาถูกด้วยนะครับให้ซื้อแบบนี้ครับเราไม่จำเป็นต้องซื้อเสื้อผ้าที่มันออกเป็น new trend เสมอไปเพราะราคาสูงเรารอให้มันลดราคาแล้วซื้อเสื้อผ้าสีแบบที่ผมใส่แบบนี้ครับเสื้อสีที่มันเหมาะกับเราแล้วเราสามารถใช้ได้บ่อยๆนะครับสำหรับเพื่อนๆที่สนใจก็ลองเอาเทคนิคนี้ไปใช้ครับจะได้สินค้าที่ดีใช้ทนนะครับราคาถูกแล้วใส่แล้วดูดีด้วยครับผมหมอทีมครับทำคลิปนี้จากนาริตะประเทศญี่ปุ่นครับ